ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน ปลาอะไร โอ้โหผู้ ฮะ
ปลาดุกค่ะ
ปลาดุก
ปลาดุกกับปลาช่อนนะแม่มาปลาซิวเยอะเลย
ปลาปลาซิวย้วย
ไม่เอาละแม่
มาเอาปลาซิวมาก้อย
หลายแค่นี้
เยอะมากเลย
เอาแล้วมันนะ
รอรถอยู่ค่ะ
ยายพาไอ้นั่นมันไป มันไปหยอดน้ำกรดไงมันก็เลยสาย
ไม่เป็นไรรถยังไม่มาเลยค่ะแม่
โอเค มันยังพคือลุยแท้ยาย
นี่มาเอาปลาซิวนี่คอยท่าเจ้าอยู่
เฉลยจะอันกระแปงกระปังนะอ่ะใช่
นี่นี่หลายแค่นี้
กระป๋องในบ้านไง
ยุ้ยไปเอาไหมกระป๋องกับ
กระป๋องในบ้านน่ะเยอะเลย
สลิงมีบ่เอามาอีก
สวิงโมมี่
โอ้ย
เคยชน
เดี๋ยวเอาปลาก่อนหนูนะ
ใครซื้อมาอยู่แจ๊กไปใส่เด็กน้อยมันเล่นน่ะ
ปลาที่น้อยหมกหมก
เอาต้นมะละกอพี่เดือนไปไหนวะ
ไม่เอาไม่เอาเอ
โอ้ย
นกกินหมดนะแม่นกเยอะมากเลย
ไหน มะละกอ
ไม่ใช่ค่ะปลา
นานาอันนี้คือมานปลาปะ
หาน
มาจากไหน
เจ๋งขึ้นไหม
ปลา โอ้โหย
เจ๋ง
ยายชอนมึงนู้ปลาใหญ่ฮะเลย
ไปง่ายเอามาแล้ว
ตะโต
โอ๊ยไปแล้ว
ปลาใหญ่นะเฮ็ดคือขี้เดียดขี้ตุ่มเฮ็ดนี่
ไม่เรียกมันดอ้ก
โอ ยยายนี่ โอ้ยเนาะ
นี่น โอ้จะไปซิวนะยาย
เออค่อยสิเอาอยู่ปลาซิวนะ ให้อายุเอากระแปงมาก่อน
นี่ก็มีไปซิวก็มี
กุ้งก็มี ก็จะเอาเมือมกบ้านกกอกพู
อืม
เขาจะกินมกปลาซิวไหม
เอาดู อืม
แต่บ่มีสลิงเนาะ
อืม
อันพาชีบ่อันนั้นน่ะ
เออผาชีเพิ่นนะ
ตาตายแล้วกู อยู่แบบใดบ่ได้เออเอามายาย
ที่อาหารอันนั้นไม่ใช่
โอ้เนาะ
ขู่ตังอยู่กู
อ๋อ อุ๊ยเดี๋ยวถ่ายก่อน ปลาซิวทางพุทธ คนไปหาคุคือนานมาแท้วะ
เอากระมังหามาใส่จังได้เก็บ
ก็ละมังใช่อันนั้นบ่
อืมเอากระมังฮะ
บ่เอาคนละอันเนาะยาย
เออเขาจังได้เก็บเลือกออกนะ
โอ้ยเข้าอันนั้นมันสิได้เกี่ยวอยู่บ่ได้ดิ ปลาน้ำก็บ่เป้ง
มันเป่งบ่ตกนะ
ไอ้หนูนามันบอกว่าเสร็จตอนเที่ยงมันเสร็จได้ยังไง ยาวขนาดนั้นเนาะ
รถไถยังบ่มา
อุ้ย เบิ้ง เบิ้ง มาแล้วบอกคู่นาน เอาคู่มาก่อน สลิงคือคือเห็นสลิงหนูนาอยู่นะ คือเห็นอยู่งวดก่อนนะยายมาคือเห็นพานตาอยู่ไหม อันที่ตักปลาก็บ่มีบ่ โอ้ย บ้านคนรวยนี่บ่มีฮอตสลิงเนาะ อายุก็ยังไปคุยกับเขาอีกอยู่แทนที่จะเอามา โอ้ ไม่ได้ไม่ทันดังใจเลย เดี๋ยวข้าวนี่ยังไม่ได้เกี่ยวเลยนะเนี่ยนะโอ้ โห ข้าวหนูนา ยังไม่เกี่ยวข้าวยอด เดี๋ยวเดี๋ยวยายเขายังเอามาเขายังคุยเดียวอยู่ โอ้ยอันนี้ต้องเอารถเกี่ยวแล้ว
เจ้าเอาทางทีนี้มาให้พ่ออยู่
ทางสีอะไร
มันมีอันนั้นบ่ มีปูนบ่ มีน้ำบ่
เออมันมีปูน ใจเย็นๆยายเขาเอามาแล้ว
ไอ้อ้วนนอนในกระถางเลย อ่าขี้ตมทั้งหมดเนาะ
มีแต่โซจอยอ ยินบ่ยาย ยาย มีแต่โซจอยอ โซใจเย็นนะ อันนี้ก็ใจเย็นนี่ มีค่อยใจฮ้อนอย่างเดียว ก็ว่าอย่ายอดน้ำกรดคือบ่ตื่นแต่เช้าคอยบ่เอามัน แปดโมงแล้วประโยชน์ไหม เออ เอามา
คือบอกกระบะมาเพราะมันจังได้เจ็บ
ก็บ้าไร
กระบะในในเฮือนนั่นแหละ
โอ้ยเนาะ
แล้วก็เราบ่ได้บ่ได้
เดี๋ยวให้มันเข้าไปเอาอีก
เราไปขี้อยู่
กระบะไหมของเจ้า เราไปเอามาอีกกระบะ
อ้าพูดตักเอาตักเอาไหมยา
มาใส่ปลาซิวแล้ว เก็บ
ตั้งเอาใครละบ่อีนางเอ้ย
ไว้ดู
ว้าวมันง่ายแล้ว ปลามันก็มีตีนเนาะยาย
เออเฮาก็จังได้เลือก
เอามาดูดู ไอ้ก็ เอาลงอะไรนะตักเอาลง
เมื่อก้อยบ้านบ้านกกอกมกพ่อม ค่อยมักถ้าได้ไปซิวนะ
เอากระบะออกมาแล้วเฮาก็ถกใส่น้ำเฮาก็ซาวซาวซาว
โถ่
สิหายเหรอ
อ้าโห
ปลา ปลามันยังเค็ดหำ
อันนี้แห้งหัวริมริมอยู่
ฮะ
เฮ้ย หัวปลาริมริมอยู่นะคะ
มีกุ้งพร้อม
เจ็ดนาที ปลา กุ้งแก้วก็มี โอ้ยกุ้งก็มีเด้อ ยายเดี๋ยว เก็บกุ้งก็ กินกับส้มตำตอนเที่ยงปะ นี่กุ้งแก้วนะ
อ๋อ อ๋อ
เปิ้นให้หนูนากระบะมาอีก เนาะยายเนาะ
อืม
อ่ากุ้งก็ได้เนี่ย
สุดยอด
ปลาซิวค่ะปลาซิว
ปลาซิวกินดิบ
กุ้งเต้นก็ได้
กินดิบเป็นแม่พยาธิตัวตืด <laughs> หลายแท้วะ อันนี้ก็ชุดให้กิน
เจ๋งขึ้นแม่ ดื้อแท้
โอ้ยผัดเอาทางอันนั้นเนาะ
อือฮึ
ตัวน้อยก็ได้
ตัวใหญ่แท้หู ตักเอาตักเอาเลยค่ะ
ให้ยาย อืมอ่อนซอนเด้ อ่อนซอนเด้มีแต่ปลาซิวหล่นตอนพอละครึ่งคุแล้ว มันมาทางใดปลาซิวยาย
น่ากระทึงไป
ก็ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อืม
กดติดตามกดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
อือหือตักเอาตักเอาเลยนะคะ อือหือ